สวัสดีครับผม แก๊งลิปตันโนหนึ่งเนอะ มีคำเหี้ยอะไรเหมือนก็ไม่เคยถ่ายคลิปก็นี้นะครับ เราจะมาทำทำอะไรวะเนี่ย ก็เราก็จะมาถ่ายครับ อาชีพในวัยเด็ก อันนี้คืออาชีพแรกของเรานะครับผม ก็คือตีกลองยาวนะครับผม วันนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศให้ดูนะเอ้ยคลิปแนวนี้เราไม่เคยถ่ายให้คนดูเลยนะเว้ยก็คือวันนี้เราจะมาตีกลองเนี่ยเป็นอาชีพในวัยเด็ก ตั้งแต่แบบตั้งแต่ตัวเท่าเนี้ยตีอ่ะ กูนอนอยู่ไงเออแค่นั้นแหละ วันนี้เราจะไปตีกลองนะครับ
ถ่ายคลิป ลงเฟซแล้วนะ
อ่า
เฮ้ยลงเฟซแล้วนะลงทั่วเลย
โปรโมทหน่อยโปรโมทรับงานยังไงบอกเขาดิบอกคนดู
สายยัง รับงานแห่เดียวหกพันห้า
โอ้โห หกพันห้าเลยเหรอ
เออ
ถูกไปปะเนี่ย เออรับทั่วประเทศนะครับหกพันห้าแต่ไม่มีใครจ้างหรอกหกพันห้า สองพันห้าเข้าไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดูวันนี้จะตีกลองสนุกหรือเปล่านะ ก็ติดตามชมด้วย เออ let's go โอเคนะครับผมก็เราก็กลับมาจากงานเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่ก็เป็นแบบอาชีพในวัยเด็กผมผมตีกลองตั้งแต่ประมาณแปดเก้าขวบสิบขวบอะไรเงี้ยเออก็เป็นอาชีพในในวัยเด็กของผมนะครับค่าตัวก็ไม่ได้เยอะแต่ว่าผมก็คงจะไม่เลิกมันหรอกครับเพราะมันเป็นมันเป็นแบบพูดยังไงอ่ะมันเป็นอาชีพในวัยเด็กของผมอ่ะมันเป็นงานแรกของผมที่ผมได้เงินมันมาเออสมัยนั้นก็ได้ประมาณห้าสิบบาทอ่ะตอนนั้นสมัยเด็กอ่ะงานแรกออกก็ได้ห้าสิบบาท แล้วก็เออก็นั่นแหละเป็นอาชีพเด็กถ้าเกิดอยากให้ผมถ่ายอีก อี พี ก็กดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ด้วยนะบอกเลยว่าคลิปหน้าจะกวนตีนแน่จะไม่ไปตีอย่างเดียวคลิปหน้าจะแบบ คือต้องโดนกองกระแทกหน้าให้ได้อะไรเงี้ยเออก็ถ้าอยากให้มี อี พี สองก็คอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า จุ๊บๆไปนะ